แล้วเป็นไงพอไปเล่นแบบลิงกับพวกนี้คือกลุ่มที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะเบสิกเทคนิคอะไรเขาสุดยอดมากๆตอนนั้นเป็นไงการเล่นลิงครั้งนั้น
เหนื่อยครับ ม้วนอย่างเดียวครับ ม้วนหน้าอย่างเดียว
มีทั้งชนาธิปมีทั้งธีราทรคุณหาญกล้าขึ้นไปเล่นกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้อะช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี่มีโอกาสได้ดวลกับไอดอลของตัวเองด้วยอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์คุณรู้สึกไงที่แบบเขายกให้คุณเป็นนิวธีรศิลป์
ก็
วันนี้รายการ The Players จะพามาพบกับกองหน้าดาวรุ่งที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ หลังจากเพิ่งได้ลงเล่นในทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในศึก King's Cup ที่ผ่านมา แต่ก่อนจะไปทำความรู้จักกับกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราช้างศึกกันด้วยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเรียกได้ว่าศูนย์หน้าดาวรุ่งของทีมชาติไทยนะครับ ต้นธีรศักดิ์ เผยพิมายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราอยู่ที่ร้านบ้านตาเรือง อันนี้คุณร้านอาหารนี่ร้านโปรดคุณเลยไหม
ร้านโปรดครับ มากินบ่อยอยู่แถวๆนี้ครับ
เดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องของประวัติความเป็นมาของคุณเลย คือตอนนี้เอาจริงๆ ถ้าในวงการฟุตบอลไทยเรารู้หมดแล้วแหละว่าต้นธีรศักดิ์เองถือว่าเป็นแบบดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆ แต่ว่าในมุมของคนส่วนใหญ่ต้นเองต้นเองอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนะถูกไหม
ครับ
เอาตั้งแต่แบบวัยเด็กนี่คุณเริ่มต้นเล่นฟุตบอลนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่เด็กอนุบาลมั้งครับ ก็เล่นตอนพักเที่ยงก่อนเลิกเรียนนี้ครับ
อืมอืมบ้านเกิดคุณอยู่ที่จังหวัดไหนครับ
อยู่นครราชสีมาครับ
อ๋อโคราชไปยังไงมายังไงถึงได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้เพราะว่าเหมือนถ้าใครติดตามฟุตบอลนักเรียนก็จะรู้จักต้นในโรงเรียนสุรศักดิ์ถูกไหมเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเส้นทางที่เข้ามามันไปยังไงมายังไงครับ
ครับ ก็มีรุ่นน้องครับที่ผมไปเล่นฟุตซอลอยู่โคราชเขามีมีเพื่อนอยู่สุรศักดิ์
อืม อยู่ที่สุรศักดิ์คือเล่นเล่นมาเล่นบอลอยู่ที่นี่อยู่แล้วเขาก็เลยเหมือนชวนเราเหรอ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับชวนไปคัด
แล้วไงคือ เราก็ต้องมาคัดตัวถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วในมุมตอนนั้นคือแบบเราอยากเล่นฟุตบอลนักเรียนที่สุรศักดิ์ขนาดไหน
เราก็ยังไม่ค่อยรู้จักชื่อเสียงเท่าไหร่ครับ เพราะเราไม่ได้ติดตามบอลนักเรียนอะไรที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็แบบตอนเด็กเราก็เล่นเกมเล่นอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เราไม่ได้มีโซเชียลมีโทรศัพท์เงี้ยครับบ้านก็ไม่ค่อยมี
เออ อืมแล้วพอตอนที่เขามาชวนอ่ะความรู้สึกเราตอนนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็ไม่ ก็เหมือนแบบ บ้านก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็เหมือนแบบเขาแบบว่าแบบอาชีพนักฟุตบอลอะไรได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแบบผมก็เลยลองไปดู
อ๋อ อืมโอเคสุดท้ายมาคัดปุ๊บติดจริงๆเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้เข้ามาอยู่
ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
ใช่
แล้วผลงานคุณก็เขาบอกคุณยอดเยี่ยมมากเลยบอลเจ็ดสีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างช่วงเวลาตอนนั้น
ก็เข้ามาแรกๆตอนม สี่ ก็ได้เล่นกับพี่ๆครับได้แชมป์
อืม
ตอนม สี่
ณตอนนี้เราเห็นแล้วว่าต้นคือแบบเป็นศูนย์หน้าถูกไหมแต่ในวัยเด็กเห็นว่าถูกจับไปเล่นกองหลังด้วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ก็จารย์กลเห็นเราตัวใหญ่เงี้ย
อาจารย์สกลเก้งประเสริฐถูกไหมที่เป็นโค้ชชื่อดังมากๆของสุรศักดิ์อ่ะเขาว่าไง
ใช่ครับ ครับ เขาเห็นเราตัวใหญ่เงี้ยเขาก็เลยให้จับไปเล่นหลัง
อืม แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะคุณเล่นตำแหน่งอะไรมา
ก็แบบเล่นหลังเล่นกลางเล่นไปทั่วไม่ไม่ได้ไปแข่งไม่ได้ไปอะไรเขาก็เหมือนเล่น
อ๋อ คือเหมือนในวัยเด็กคือมันก็จะสลับตำแหน่งไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วแล้วไอ้ที่คุณชอบจริงๆมันคือตำแหน่งไหนในตอนนั้น
ใช่ครับ ก็น่าจะกองหน้านะครับเพราะว่า
อืม
ตอนแรกๆมาเจ็ดสีเขาก็จับเล่นกลาง
อ่า
แล้วก็พอมากรมพละเขาก็จับไปเล่นหน้าเหมือนเรายิงด้วยเขาก็เลยให้เล่นหน้ายาวเลย
อ่า อ่า เรียกได้ว่าเล่นมาแล้วแทบจะทุกตำแหน่งถูกไหม
ครับ
อืมแต่เราชอบกองหน้าที่สุดเพราะว่าอะไรครับ
น่าจะยิงประตูแล้ว
อืมชอบยิงประตู
ครับ
อ่ะทีนี้ถัดจากฟุตบอลนักเรียนถูกไหมเราก้าวขึ้นมาเล่นฟุตบอลระดับอาชีพกับสโมสรพรามแบงคอกเป็นไงครับกับการที่แบบต้องเปลี่ยนบทบาทมันไปยังไงมายังไงบ้าง
ครับ ก็ เป็นอาชีพครั้งแรก ของผมก็
อืม
ปรับก็ตื่นเต้นครับว่าไม่เคยเล่นไม่เคยอะไร เจอต่างชาติเจอคนเก่งๆที่มีประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืม แล้วใครเป็นคนที่เหมือนดึงเราขึ้นมาสู่สโมสรอ่ะ
อาจารย์จุนครับ
อ่า
เขาไปขออาจารย์กลที่โรงเรียน
เห็นเราเล่นที่เจ็ดสี
ใช่ครับเจสี
อืม
ที่เจออาสามทนแต่นั้นเขาก็คุมอาสามทน
อ๋อตอนนั้นโค้ชจุนดูสัมทนอยู่นะ
ใช่ครับ
เนี่ยต้องบอกว่าโค้ชจุนนี่เป็นโค้ชคนแรกของผมเลยนะในวัยเด็กที่ฝึกฟุตบอลเนี่ยโค้ชจุนทักมาบอกต่อ เจอนิวธีรศิลป์แล้วนี่ต้นธีรศักดิ์เผยพิมาย คุณรู้สึกไงที่แบบเขายกให้คุณเป็นนิวธีรศิลป์
ก็ดีใจครับเหมือนพี่เขาก็เป็นไอดอล ในการเล่นกองหน้า
เออ ซึ่งพี่ก็ได้ยินว่าตอนที่เราเล่นกับพรามนี่ทำสถิติในการที่ยิงแฮตทริกด้วยอายุน้อยที่สุดด้วย เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นครับ
ครับ ก็ดีใจครับเพราะเป็นแฮตทริกครั้งแรกใน
อืมวันนั้นวันนั้นเกมนั้นเราเจอใครจำได้ไหม
อาชีพ เจอกับธนบุรีมธน
เออ เอออันนี้คือฟุตบอลระดับทีสาม
ทีทีสามครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับต้นต่อในเรื่องของทีมชาตินะตั้งแต่เยาวชนเลยแต่ว่านี่เรามาร้านอาหารโปรดของคุณแล้วใช่ไหมชอบอะไรนะสรุป
นะครับ ตามโคราชครับ
<laughs> โอเคที่นี่มีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งอะไรที่มีแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวรออาหารกันก่อนครับผม
ครับ
โอเคครับตอนนี้ต้นได้สั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จัดชุดใหญ่มาเลยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ต้นแนะนำก่อนวันนี้สั่งอะไรกันมาบ้างครับ
ก็อันนี้เป็นผัดหมี่สิริมงคลครับ
ผัดหมี่สิริมงคลอันนี้มันทำไมถึงชื่อนี้
ก็ชอบชอบกินผัดหมี่โคราชครับก็เลยสั่ง
อ๋อมันเหมือนไหมเหมือนเหมือนเป็นผัดหมี่โคราชไหม
เหมือนครับเส้นเส้นเหมือนอยู่ครับ
อืมแต่คุณกินไม่ได้แพ้กุ้ง
กินไม่ได้ครับแพ้กุ้ง
โอเค ยอดเยี่ยมอ่ะเมนูต่อไป
ขนมผักกาดครับ
ขนมผักกาดนะครับอันนี้พ่อผมชอบกินมากเลยนะแต่ว่าผมไม่เคยกินเลยคุณเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้เมนูนี้มันทีเด็ดยังไง
ก็ เป็นคนใหญ่คนโตเขาได้กินครับสมัยแต่ก่อน
อ๋อก็คือเดี๋ยวคุณจะเป็นคนใหญ่คนโตแล้วคุณก็เลยต้องสั่งอันนี้มานะโอเค
ใช่ครับ อีกสักพัก ใช่ครับ ให้พี่กิน
อ่ะโอเคได้เดี๋ยวผมจะเป็นคนใหญ่คนโตเหมือนกับคุณอ่ะ
ข้าวหมูตุ๋นครับ
อ่านี่ ทีเด็ดยังไงอันนี้
อร่อยครับ signature
โอเคยอดเยี่ยม ผัดหมี่โคราชมันจุดเด่นมันคืออะไร
จุดเด่นก็เป็นสูตรของโคราชเลยครับ ไม่เหมือนใคร
มันต้องมีอะไรที่ที่อื่นไม่มี
ถั่วงอกอร่อย
อืม ไม่ได้อะไรเลยเหรอครับ
โคราชมันเส้นปะเส้นจันทร์อะไรนะ
โคราชก็น่าจะ
เส้นอะไรเส้นจันทร์
เส้นมิตรภาพโอเค
ไม่ไม่ใช่นะถนน และลืมอีกเมนูของหวานอันนี้คุณสั่งอะไรมา
กีฬาชนิดหนึ่ง
มันคือกีฬา
ตะกร้อ
อืม เพิ่งรู้เนี่ยว่าต้นเองเนี่ยไม่เคยติดทีมชาติเยาวชนในตอนเด็กเลยจนมาได้ติดครั้งแรกคือรายการ เอ เอฟ ซี U ยี่สิบสาม ถูกไหมที่มองโกเลีย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเหมือนช่วงเวลาแรกของเราเลยในนามของทีมชาติชุดเยาวชน
ก็ดีใจครับเป็นเป็นครั้งแรกที่เราติดทีมชาติ เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ไม่เคยติด
อืม
เยาวชนมาก่อน
อืมซึ่งตอนที่ติดตอนนั้นอะต้นเองอายุเท่าไหร่
อายุสิบแปดครับ
สิบแปดแต่ไปเล่นในนามเขาอยู่ยี่สิบสามเลยถูกไหมเป็นไงความรู้สึกที่แบบเหมือนเราแทบจะเด็กสุดเลยไหม
ใช่ครับ เด็กไม่ครับก็ลอง
ก็มีเด็กๆรุ่นๆกันแต่ว่าก็จะมีรุ่นพี่ด้วย
เด็ก ใช่ครับ ใช่ครับรุ่นพี่ส่วนเยอะ
เป็นไงความรู้สึกที่เหมือนเราได้เข้าไปในวัยที่แบบเด็กมากๆเลยอะ
ก็ตื่นเต้นครับดีใจก็โลกอยู่ครับ เพราะว่า
<laughs>
ไม่เคย ติดไม่เคย ซ้อมกับพวกพี่ก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วยนะ
ใช่ครับครั้งแรก
เอออยู่กับโค้ชโย่งเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ ตลกดีครับ
เรื่องบอลเขาให้คำแนะนำอะไรบ้างโค้ชโย่ง
ก็ให้เยอะครับก็ให้แบบเราต้องเปลี่ยน speed ต้องอะไรเงี้ยครับเขาแนะนำมาอย่างนี้
อืม อืมโอเคก็เรียกว่าอะไรถัดจาก รายการนั้นมาก็เป็นรายการ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นทีมชาติไทยเราก็เหมือนส่งเป็นรุ่น ยู สิบเก้า ไปเลยถูกไหม
ใช่ครับ
เราเองก็เหมือนเป็นเรียกได้ว่าแกนหลักของทีมนะเป็นไงบ้างกับรายการนั้นครับ
ก็ เป็นรายการที่สองครับก็เราก็เหมือน
อืม
อายุเยอะกว่าเด็กๆที่ไป
อือฮึ ความรู้สึกมันมันเปลี่ยนไหมจากตอนแรกเราเป็นเด็กแล้วมาเป็นเป็นแบบผู้นำทีมอะไรเงี้ยความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็เปลี่ยนครับแบบเราต้องแบบคุมน้องๆให้ได้อะไรเงี้ยครับแบบทำให้น้องเห็นเนี่ย
อ่า อืม โอเคซึ่งซึ่งรายการนั้นเราก็ทะลุไปถึงรอบชิงด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าป่วยไปซะก่อน
ป่วยครับไม่ได้เตะรอบชิง
เอ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียดายครับดูในไลฟ์อะไรอย่างงี้ครับเราก็เสียดายแบบไม่ได้เล่นรอบชิงแบบ ไม่ได้แบบอยู่ในบรรยากาศในนั้นเนี่ย
อืม คิดว่าต้นคิดว่าประสบการณ์จากสองทัวร์นาเมนต์เนี้ยมันให้อะไรกับต้นบ้างจากวันที่เราเป็นเด็กที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในนามทีมชาติจนวันหนึ่งเราแบบได้ผ่านชุดเยาวชนมา มันมันเป็นยังไงบ้างสิ่งที่เราเรียนรู้เพิ่มเติมมา
ก็เรียนรู้เกี่ยวกับการที่เราไปทีมชาติไปเจอกับชาติต่างๆอะไรเงี้ยครับทำให้เราพัฒนา
อือฮึ
แล้วก็แบบมาเจอในไทยลีกมาเล่นในลีกเราก็แบบเรียนรู้ขึ้นเยอะพัฒนาขึ้นเยอะอย่างเงี้ย
อืม ถัดมาจากทีมชาติซึ่งเรียกได้ว่าต้นเองตอนนี้ถือว่าเป็นนักเตะไทยลีกเต็มตัวแล้วล่ะกับสโมสรท่าเรือที่เพิ่งย้ายมาด้วย
ครับ
ไปยังไงมายังไงครับถึงได้มาอยู่กับท่าเรือ
ก็เหมือนแบบ เราขอเอเย่นขออาจารย์จุนแบบว่าแบบ เราแบบอยากไปเล่นไทยลีกอะไรอย่างงี้ครับเพราะว่า
อืม
เราอยากเล่นไทยลีก เขาก็แบบเหมือนแบบอยากไปแบบ
อืม
เขาก็เหมือนมาดามแป้งเขาก็แบบชอบอะไรอย่างงี้
อืม
เขาก็เลยติดต่อมา เขาก็เลยไปคุยกัน
อืม
ก็เลยได้ไป
พอได้ย้ายมาอยู่จริงๆก็อุ่นเครื่องอะไรเราก็ยิงตลอดเลยถูกไหมตอนตอนช่วงแบบ
ใช่ครับ
pre-season นี่เป็นยังไงบ้างอะ
ก็เป็น pre-season ที่ดีครับแต่ในลีกไม่ยิงเลยครับ
<laughs> ยิงแต่ pre-season เหรอ แต่ถือว่าได้ลงเยอะมีส่วนร่วมเยอะมากจนขึ้นไปสู่ทีมชาติเนี่ยเป็นไงกับแบบ
ครับ
ออกสตาร์ทมาเอาจริงๆพี่ว่าเหนือความคาดหมายจากทุกคนเพราะว่าเรามอง squad ตัวผู้เล่นของท่าเรือมันนักเตะต่างชาติหรือนักเตะไทยเองถือว่าเยอะมากๆแต่ต้นเองก็สามารถเบียดไปลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลได้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับเหมือน pre-season เราก็ทำผลงานได้ดีเขาก็แบบสกอตก็ตอบแทนผลงานอย่างนี้ครับก็แบบไว้ใจให้เราลงสิบเอ็ดตัวแรกครับ
อืมสกอตเขาแบบพูดอะไรกับเราบ้างไหมในช่วงเวลาฝึกซ้อมอะไรแบบนี้
พูดครับแบบว่า ทำได้ดีแล้วนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวแบบ ช่วงเปิดอะไรเงี้ยเขาก็จะให้โอกาส
เออ
เราเราทำ pre-season ได้ดีครับ
อืมแสดงว่าเขาไม่เกี่ยวว่าเป็นดาวรุ่งหรือว่าอายุน้อยอะไรแต่ถ้าทำผลงานฝึกซ้อมดีใช่ไหมก็ได้โอกาสลงตัวจริง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายสามารถก้าวไปเป็นนักเตะของทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องราวของต้นในนามทีมชาติชุดใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยในช่วงหน้าเนาะที่ร้านกาแฟนะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรา
ครับผม ครับ
ทานอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เอ่อก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยอ่ะวันนี้เรารู้แล้วแหละว่าต้นเองก็ถือว่า ทำผลงานกับสโมสรท่าเรือได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับจนไปติดทีมชาติไทยได้เลยแล้วก็ ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี่มีโอกาสได้ดวลกับไอดอลของตัวเองด้วยอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์ถูกไหม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อย
ก็ ดีใจครับ แต่ส่วนมากก็เหนื่อย
คือไง
โดนแดง เตะบอลเหนื่อย โดนแดงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เราก็ จบเกมเราก็แบบ แบบเข้าไปคุยเข้าไปอะไรกับพี่ครับ
เออ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ดวลกับไอดอลในวัยเด็กของเรา
ใช่ครับ
โมเมนต์ที่ได้เจอในสนามเนี่ยความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ดีใจครับ ได้เห็นพี่เขาใกล้ๆ เห็นตอนแกเล่นใกล้ๆอย่างเงี้ย
อืมถือว่าต้นเองก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแหละจนไป มีชื่อในทีมชาติไทยชุด Kings Cup ครั้งที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ช่วงเวลาที่เราได้รู้ว่าจะติดทีมชาติเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับความรู้สึกในตอนนั้น
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะติดเลยครับ
อืม
แบบ ทีมชาติลงรายชื่ออย่างเงี้ยแบบมีคนโทรมา มีคนส่งมาอย่างเงี้ยเราก็รู้แบบ ดีใจครับ ตื่นเต้นแบบไม่รู้ว่าแบบเพื่อนส่งมาแกล้งอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อตอนที่เรารู้ว่าติดนี่คือเรารู้ตอนที่เขาประกาศในในเพจเลยแล้วคนโทรมาบอกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนคนแรกที่โทรมาบอกใคร
พ่อกับแม่นะครับ
เขาว่าไงบ้าง
พ่อถามว่าจะติดทีมชาติชุดใหญ่เหรออะไรอย่างเงี้ย บอกว่าไม่รู้ เลยเข้าไปดูอ๋อ
<laughs> รู้หลังจากที่เขาประกาศแล้วก็มีคนโทรมาบอก
ใช่ครับ
อืมแต่เราก็ได้มีโอกาสไป เรียกได้ว่าไปเก็บตัว ได้เจอกับเขาเรียกว่าอะไรสตาร์ดังๆหลายคนเลยนะแบบพี่เจ
ใช่ครับ
พี่เช็คอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างแบบได้เจอกับแบบรุ่นพี่ที่เขาเรียกได้ว่าเป็นทีมชาติมาตลอด
ใช่ครับ ก็ดีใจครับ ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นตัวจริงไงครับ ไม่เคยเจอ
อืม แล้วบรรยากาศในแคมป์เป็นไงบ้าง
ดีครับสนุกสนานดีครับพี่ๆเป็นกันเองครับ
แต่พี่เห็นคลิปอันนึงที่เล่นลิงชิงบอล <laughs> เล่าเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นทำไมไปยังไงมายังไง
ก็โดนลอดดาบครับพี่เจแกล้ง
แล้วคุณนี่คือสุดยอดมากนะ เพราะว่า ผมเห็นในเขาเรียกว่าวงนั้นนะ มีทั้งชนาธิปมีทั้งธีราทรคุณหาญกล้าขึ้นไปเล่นกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้อะ
พี่เจเรียกไปครับพี่เจไม่อยากเป็นลิงครับเลยเรียกเด็กเข้าไปเป็นลิงแทน
อ๋อ ตอนแรกเราก็ไม่กล้าหรอก
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราอยากอยู่กลุ่มใครบ้าง
เออไปอยู่กับพี่โดมแล้วครับ
พี่โดมบดินทร์พวกสุพนันที่เราสนิทในท่าเรืออยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพี่เจไปเรียกว่าไงบ้าง
บอกว่าไอ้ต้นมานี่
<laughs>
ไม่อยากเป็นลิงครับเขาเลยให้เด็กเป็นลิง
อ๋อ ไปเริ่มไปเริ่มเป็นลิงให้หน่อย
ใช่ครับ
แล้วเป็นไง พอ ไปเล่นแบบลิงกับ พวกนี้คือกลุ่มที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะเบสิกเทคนิคอะไรเขาสุดยอดมากๆ ตอนนั้นเป็นไงการเล่นลิงครั้งนั้น
เหนื่อยครับ ม้วนอย่างเดียวครับม้วนหน้าอย่างเดียว
<laughs> ทีนี้ในทัวร์นาเมนต์นั้นต้นเองก็ได้รับโอกาสลงสนามด้วยในเกมนัดที่สองถูกไหม
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นไงประสบการณ์
ก็ แรกๆลงไปก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า พอกำลังลงไปก็บอลเสมออยู่พอดีครับ
เอ่อตอนนั้นเสมออยู่หนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วพอเขาเรียกมาโน่มาโน่เรียกเราแบบไปวอร์มเปลี่ยนชุดอะไรอย่างงี้เป็นไงแบบวินาทีที่แบบเฮ้ยรู้ว่าจะได้ลงแล้วอะ
แบบโลกมีโลกอยู่ครับโลก
<laughs> ตื่นเต้นนะเพราะแฟนบอลก็คือเยอะมาก
ตื่นเต้นครับ เยอะครับเยอะ ก็แบบเราครั้งแรกที่แบบทีมชาติชุดใหญ่ได้เล่นกับพี่ๆดังๆแบบที่เขาเล่นมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม ประสบการณ์เป็นไงกับการลงสนามครั้งนั้น
ได้ขึ้นเยอะครับเพราะว่าเราก็กลับมาพัฒนาของเราให้ดีขึ้น
อืม
เพื่อต่อๆไปแบบติดมาอีก
อืม อย่างต้นเองนี่เล่นเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยคือศูนย์หน้ามันจะมีหลากหลายแบบถูกไหมกองหน้าตัวเป้าหรือว่าลงมาล้วงบอล
ใช่ครับ
กองหน้าสไตล์ที่ต้นแบบ ถนัดที่สุดหรือว่าแบบอยากจะเล่นที่สุดมันคือสไตล์ไหน
แบบ หน้าคู่ครับแบบ เราวิ่งออกข้างวิ่งออก รอทำประตูอะไรเงี้ยครับ
อืม หมายถึงว่ามันจะมีกองหน้าคู่
ใช่ครับ
แล้วก็ต้นจะเป็นสไตล์ที่ว่าฉีกลงมารับบอลเหรอ
ไม่ครับวิ่งออกข้างอะไร
ออกข้าง
ออกอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วแล้วอีกคนหนึ่งคือเป็นสไตล์ไหน
ตัว ตัวไปเอาบอลนะครับ เราไม่ใช่สไตล์ตัวไปเอาบอล
คุณไม่ชอบแบบลงมาล้วงบอล
ใช่ครับ
คุณจะชอบแบบพุ่งขึ้นไป
ใช่พุ่งครับ
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าก็โตเป้าไหม
ใช่ครับ
อยู่อยู่ด้านข้างหน้าสุดถูกไหม
ใช่ครับ
ที่ผ่านมา เรียกว่าไงดีต้นเองแบบ ได้ได้เคยได้เล่นกับศูนย์หน้าคนไหนแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยเข้าขากับเราที่สุดอะไรแบบนี้
ก็น่าจะ แฮมิลตันนะครับ
แฮมิลตัน เออเพราะว่าก็เป็นกองหน้าคู่ในตอนนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นกองหลังชาวไทยที่ต้นเองเหมือนเคยดวลด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนไหนที่แบบเราผ่านยากสุด
ก็พี่แหละครับพี่แหละ
กฤษดากาแมน
ใช่ครับ เขาประสบการณ์ครับ ดีเล่นบอลดีดีทุกอย่าง ชนอ่านเกมดี ดัดบอลดีครับ
อืม พี่พี่ได้แบบดูคอมเมนต์ดูกระแสอะไรจริงๆก็หลายๆคนก็พูดถึง นักเตะทีมชาติที่เป็น New Gen ใหม่ๆอย่างต้นเองหรือว่าพวก แบงค์ศุภณัฏฐ์พวกชันณรงค์อะไรพวกนี้
ครับ
ต้นเองได้เล่นกับกลุ่มนักเตะดาวรุ่งกลุ่มนี้รู้สึกแบบการเล่นร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
ก็การฝึกซ้อมการเล่นก็ดีๆครับ เราก็แบบเหมือนแบบ ก็เหมือนเข้าไปซ้อมที่ที่ติดอยู่ที่ไปดูไบครับ
อืม
ก็แบบรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สนิทกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเล่นในไทยลีกมาเยอะแล้วพวกนี้
อืม
เล่นไทยลีกก่อนเราเงี้ยแบบเขาก็แบบ เหมือนแบบเขาก็มีประสบการณ์มากกว่าเรา
กลุ่มนี้มีประสบการณ์มากนะ
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกไงที่เราเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่คนคาดหวังว่าจะเห็นว่าเป็นแบบแกนหลักของทีมชาติในอนาคตต่อไป
ก็ดีใจครับ แบบพัฒนา ตามรอยพี่ๆ
อืม
อะไรปกรณ์เปิดไปที่ในกรอบเขตโทษได้ยิงเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเนี่ยครับความเด็ดขาดของการท่าเรือธีรศักดิ์ เผยพิมายครับทำประตู
อ่ะสุดท้ายต้นครับในฐานะ เรียกว่าศูนย์หน้าความหวังใหม่ของทีมชาติไทยเนาะ
ครับ
ความรู้สึกแล้วก็เป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ในอนาคตครับวางไว้ยังไงบ้าง
ก็ ก็อยากจะติดทีมชาติไปเรื่อยๆครับพิสูจน์ตัวเองในนามทีมชาติแบบอยากได้แชมป์ในนามทีมชาติสักครั้งแล้วก็แบบอยากยิงประตูให้ชุดใหญ่ครับ แล้วก็แบบถ้ามีโอกาสก็แบบอยากไปเล่นต่างประเทศครับ
อืม อ่าคิดว่าประเทศอะไรที่เราแบบ อยากไปที่สุด
ก็แบบ อยากไปยุโรปญี่ปุ่นอะไรก็ได้ครับ
อืมการออกไปเล่นก็ถือว่า เป็นอีกขั้นหนึ่งของเราแล้วนะ
ใช่ครับเอาไปเล่น
โอเคครับวันนี้ ขอบคุณต้นมากๆนะครับหวังว่าจะได้เห็นต้น ติดทีมชาติต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็ยิงประตูคว้าแชมป์กับทีมชาติไทยนะครับผมวันนี้ขอบคุณต้นมากๆนะครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ได้รู้จักว่าที่ตำนานเบอร์สิบของทีมชาติไทยคนต่อไปแล้ว ทีมงานช้างศึกขอเป็นกำลังใจให้ต้นธีรศักดิ์ เผยพิมาย ประสบความสำเร็จทั้งในสโมสรและทีมชาติไทยต่อไป